Gillette London Bridge กล่องสีส้ม กล่องสีส้มจำไว้ให้ดีนะครับผม คุณภาพเยี่ยมมากเลยนะครับผม หาซื้อได้ที่ลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนะครับผม Gillette London Bridge กล่องสีส้ม ใช้ดีต้องบอกต่อนะครับผม ซื้อได้ที่ลิงก์ไลน์ด้านล่างนะครับผม Gillette London Bridge กล่องสีส้ม เลยมีไอเดียขึ้นมาว่า ตัดไม่ทันแล้ว
ครับตัดไม่
จะต้องตัดสองคนพร้อมกันเลยนะอ่ะ
ต้องตัดทีเดียวสองหัวเลย
ครับ จัดไปอาจารย์นอน
ปึ๊บอืม เดี๋ยวผมทำให้
ผ้าคนละสีใช่ไหมอาจารย์
ทำให้ดูนะครับ
ครับผ้าคนละสี
นั่งไว้อย่างนั้นแหละเออ
อาจารย์อ้อนบ้าไปหรือเปล่าครับตอนนี้
ไม่บ้าครับไม่บ้าเพราะว่ามันแขกแขกมากเลยต้องตัดทีเดียว
ผมว่ายังไม่เคยมีใครตัดอย่างนี้มันตัดไม่ทันจริงๆนะครับผมมันตัดไม่ทัน
ตัดทีเดียวสองหัวครับ ตัดทีเดียวสองหัวเลยครับ
โอเค จะเป็นทรงเดียวกันนะ
ครับ
ใช่ไหมครับ ต้องเป็นทรงเดียวกันมันถึงจะโอเค
ทรงเดียวกัน ทรงเดียวกันนะครับพัก
แล้วเป็นพี่น้องกันด้วยใช่ไหมเนี่ย
พักไว้ก่อนเป็นพี่น้องกันดูนะครับเดี๋ยวอาจารย์ตัดให้นะครับนี่คือช่างนะครับสองคนยังไม่ตัดดูนะครับ
ครับ ครับ ยังไม่ตัดนะครับสองคน
ยังไม่ตัดดู
อาจารย์จะทำอีท่าไหนเนี่ยอ่ะจะทำอีท่าไหน
อ่าเดี๋ยวจะให้ดูนั่งอย่างนั้นแหละไม่ตกไม่ตกอ่า
ผมก็ไม่เคยเจออะไรในสารระบบมันไม่มีแล้วมั้งผมว่าอย่างเงี้ย
มีครับตัดทีเดียวสองหัวนี่ผมจะทำให้ดู
อ่าทำเลยครับ
ดูนะครับ
คิดว่าทำได้ไหมครับ
ได้ครับ
คิดว่าทำได้ไหม
ได้
มีโอกาสได้เนาะโอเคนี่มีมี
ได้ครับ สวมเบอร์สามเลยครับ
อ้าวสวมเบอร์สาม
ครับ
เป็นทรงอะไรอาจารย์นนท์อันนี้ทรง
ส่งนักเรียน
ทรงนักเรียนมาตรฐานอ้าว
นักเรียนมาตรฐานเบอร์สาม
อ่าเบอร์สามอ่าจัดไปเบอร์สาม
ปึ๊บเอาเริ่มหัวที่สองก่อน
อ่า
ดูนะครับ
จัดไปเลยเอาหน้าไว้นะครับเอาหน้าไว้
นั่งตรงๆเออปืดข้างหน้าเขาไม่เอาออกอยู่แล้ว
ไว้ใจอาจารย์อ้อนกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
ไว้ครับ
ไว้ใจกี่เปอร์เซ็นต์
สามสิบร้อยหนึ่งก็ว่าไป ดูนะครับ
<laughs>
อันนี้ข้างหน้าเขาไม่เอาออกนะครับเขาบอกแล้ว
อ่าข้างหน้าไม่ออกนะ
ข้างหน้าไม่เอาออกเราทำงี้ปื๊ด
สยองเลยนะครับกลัวหน้าจะหาย
ทีนี้มาดูหัวที่สองครับสงสัยหัวไอ้หมอนั่น
เอาหัวที่สองอ่ะ จุดจวด
จุดจวดเหมือนกัน
จุดจวดอันนี้ออกนิดนึงใช่ไหม
ออกนิดเดียวครับ
นิดเดียวนะเดี๋ยวแต่งหน้าอืม
ข้างหน้าออกนิดเดียวปึ๊บ นี่นี่ดูนะครับสองหัว
ถามจริงอ่ะนี่ใช่คู่แฝดอินจันไหมเนี่ย
ถามมันเอาใช่ไหมนาย
ใช่คู่แฝดอินจันไหมตัวติดกันอะไรเงี้ยเวลาตัดผมจะต้องตัดด้วยกัน
ไม่ใช่ออกออก บอกครับไอ้นายไอ้นายออกก่อนไอ้หมอนี่กี่เดือน ปีหนึ่งเท่าไหร่มึงเป็นพี่ไอ้นี่กี่ปี
เป็นพี่กี่ปี สองปีเนาะ ได้ไหมประมาณ
อ่า
หรือไม่รู้ อ่าสองปี
ครับทีนี้มาดูฝั่งนี้ครับ
มันเป็นน้องชาย อ่าอ่าดูฝั่งนี้จุดจวดอ่ะ
เอาฝั่งนี้เอาก็จวดจวด
ใช้เบอร์นี้นะ
ครับ
วนเลยนะไอ้ตรงนี้จะวนตรงนี้เลยอ่าวนมาเนี้ย
วนมางี้ครับ แล้วมาดูข้างหลัง
อ่าจะวนนะ
จับให้ด้วยอ่า
อ่า
ปึ๊บวนมาถึงข้างหลังก็ไถนี่แล้วก็วนมาดูข้างนี้
อ่าวน ครับ
ตัดทีเดียวสองหัวเนี่ยไม่มีหรอกครับผมนี่แหละทำครับ ไม่บ้า
ถ้าไม่ใช่บ้าจริงคงทำไม่ทำกันแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
ทีนี้ก็เปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งครับ
ก็ไม่ว่ากันนะใครจะว่าไงก็ไม่ว่ากันนะครับ
เปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งเปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่ง
นี่ลองดู เปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งแล้วนะครับผม
มาดูข้างนี้ดูเฉพาะข้างนี้ปื๊ด
อ่าดูเฉพาะครั้งนี้นะครับ
ปื๊ดไถไถอยู่ในแนวสำนี้นะ
ครับเอาแนวนี้เลยครับ
ครับปื๊ดเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเห็นไหมครับ
ครับ
ด้านหลังก็เช่นเดียวกัน
ครับ
ฝั่งนี้ที่นี่มาดูหัวนี้อ๋อ
อ่า เอาหัวนี้อ่าหัวนี้
ก็เบอร์หนึ่งเหมือนกัน
อ่าเบอร์หนึ่งเหมือนกัน
ดูนะครับปึ๊บ
ตอนนี้สามนาทีแล้วนะครับโอ้โหเร็วมากเลยครับ
สามนาทีแล้วปึ๊บ
สองหัวนะครับสามนาที
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บทีนี้ก็เปลี่ยนเป็นเบอร์ศูนย์ ดูนะครับ สรุปดูนะครับวิธีตัด
ทีนี้ก็เบอร์ศูนย์ใช่ไหม
เบอร์ศูนย์ตัดขึ้นมา
อาจารย์
ตัดขึ้นมาฝั่งซ้าย
อืม
ปึ๊บ เพื่อให้มันเสร็จเร็วเนาะครับเนาะ
ความเร็วเนาะ
ความเร็วนะดูนะครับเบอร์ศูนย์
โอเคเลยครับเบอร์ศูนย์นะสามนาทียี่สิบหก
ครับ สามนาทียี่หกมาดูฝั่งนี้ครับ
ครับ อ่าดูฝั่งโน้น
เอาตัดทีเดียวสองหัวมันต้องตัดเลย
จะให้เป็นแบบขุนช้างขุนแผนหรือเปล่านี่อ๋อ
แล้วแต่จะเป็นครับ
รูปหล่อ เดี๋ยวจะเป็น
ดูนะครับดูนะครับ
โอเคเลยได้เลยครับนี่ได้เลย
ได้เลยครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับ
ได้เนาะ ได้ได้ได้
ครับ
ได้เยี่ยมมาก
ครับ
ให้กี่เปอร์เซ็นต์ ให้อาจารย์อ้อนกี่เปอร์เซ็นต์
สัมภาษณ์ กองเชียร์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
โอเคเลยเยี่ยมเลย
แม่แสดงแสดงว่าหุ่นฝันไม่ดีเมื่อคืนนี้
ตัดไปดิ
หุ่นฝันไม่ดี
ตัดทีเดียวสองคนเลยครับนี่เป็นเหมือนคู่แฝดอินจันนะเพราะจริงๆแล้วคู่แฝดสยามเขาเรียกแฝดสยาม
ตัดทีเดียวสองคนครับ ครับเนี่ย คู่แฝดสยามครับนี่ครับอันนี้ก็
ทั่วโลกก็จะตั้งเป็นแฝดสยามเพราะว่าเขา
ครับ
คู่แฝดอินจันเป็นคู่แฝดคู่แรกของโลกนะครับผม
คู่แฝดของสยามของโลกนะครับ
แฝดสยามเวลาจะตัดผมก็จะตัดด้วยกันแบบนี้แหละครับ
ครับนี่ครับ
ตัดด้วยกันแบบนี้
เราแยกกันไม่ได้
มีเมียเวลามีเมียก็ต้องไปนอนกับเมียคนละ คนละวัน
ครับ ทีนี้มาดูฝั่งนี้นะครับ
อ่าดูฝั่งนี้อ่าดู
จะได้ตัดพร้อมๆกันดูนะครับ
อ่าครับ
ปืตัดทีเดียวสองหัวมีผมนี่แหละครับพาเขาทำเพราะมันแขกรอมากเหลือเกินดูสิครับลองหันไปดูสิหันไปดูแขกว่ารอเยอะไหม
อืม เยอะมากเลยครับ เยอะมากเลยครับไหนแขกอยู่ไหน
เยอะจริงๆต้องตัดต้องตัดทีเดียวสองหัวนั่นครับนั่งรอเต็มเลย
ไหนใครเป็นแขกบ้าง โอ้เต็มเลยครับนู่นครับนู่นอีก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 
ครับเอาหันมาดูต่อ เอาหันมาเข้าเรื่องเออเนี่ย
เอาเข้าเรื่องวิ่งหลบไปอีกคนนึงครับวิ่งหลบ
วิ่งลงไปอีกคนนึงครับเออ
กลัวโจทย์เห็น มีโจทย์ใช่ไหมครับ
นี่เห็นไหมครับพอตัดข้างหลังมาเสร็จปื๊ดเห็นไหมครับ เห็นไหม ปื๊ดทรงนักเรียนไม่ไม่สั้นไม่ยาวนะดูนะนี่
อืม อ๋อโอ้ยอาจารย์อ้อนเสร็จเลยนะโอ้โหแน่แน่นอนเลย
ปื๊ดนี่ตัดทีเดียว เสร็จเลยสิครับเสร็จเลยครับแน่นอนครับนี่
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ปึ๊บนี่เห็นไหมครับ
ครับ
เห็นไหมครับปื๊ด
โอ้โห โอ้โหอาจารย์อ้อนสุดยอดมากเลยหัวนี้จบแล้วนะครับหัวนี้จบแล้วครับโอเคเลยสุดยอดเลย
ปื๊ด ปึ๊บนี่ ครับเสร็จแล้วครับหัวหนึ่งครับ ทีนี้หัวที่สองต่อครับเออ
หัวที่สองต่อเลยครับนี่หัวที่สอง
อืม อืม
ครับ วนเลยวนเลยเสร็จแล้วคนนี้เสร็จแล้ว
วนเลยครับวนเลยครับอืม ปึ๊บ
อ่าเหลือแต่การแต่งนะครับ
ปึ๊บแต่งนิดหน่อยอ่า
มันก็แต่งนิดหน่อยนะครับใช้ความรวดเร็วอาจารย์อ้อน
นี่ครับอืม ปึ๊บ
สองหัวในครั้งเดียวนะครับ
สองหัวนี่ครั้งเดียวใช้เวลาไม่นานครับ
ผมไม่รู้ว่าใครเคยทำไหมแต่ผมเช็คเลยยังไม่เห็นมีอะครับ
ครับนี่ดูนะครับ
ก็ไม่ว่ากันนะครับ จะผมจะขอว่า
ครับ
อาจารย์อ้อนเป็นคนแรกของประเทศไทยกันแล้วกัน
อาจารย์อ้อน เป็นคนแรกของประเทศไทยตัดทีเดียวสองหัวเพราะคนรอเยอะ
อ่า คนรอเยอะอ่ะจัดให้เสร็จเลย
ครับจัดให้เสร็จเลยครับเนี่ยดูนะครับอืมปึ๊บ
โอเคจัดให้เสร็จไปเลย
เห็นไหมครับเนี่ย
ครับ
ดูนะครับดูไม่ต้องถ่ายไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพักอ่าจบเลยครับนี่ดูนะครับ
จบเลยครับจบเลยจบเลยจบเลยไม่พักครับจบเลยครับ
จบเลยเห็นไหมครับนี่
ไม่มีการพัก
นี่ไม่มีการพักครับเสร็จแล้วครับนี่
ครับ อ๋อเยี่ยมเลยเสร็จเลย
อ่าเห็นไหมครับ คนนี้เขาเอาข้างหน้าไว้ยาวคนนี้เอาข้างหน้าไว้ยาวแค่นั้นเอง
ครับทีนี้ก็ตกแต่งอาจารย์อ้อนตกแต่งครับ
ถือว่าเสร็จแล้วครับ
ครับ
ทำไม่ทำไม่ได้เราก็ไม่รับความสามารถหรอก
ครับ ก็ลองดูนะครับผมลองดูลองดูนี่ครับ
ครับ วิธีแต่งนี่
วิธีแต่ง
มาดูคนนี้
อ่าจัดไปอ่าแต่งคนนี้
อืม วันนี้นิดนึง
อีกนิดนึงก็จบ
ดูนะอืม
คนนี้จบแล้วจบแล้ว
มาดูคนนี้ทีนี้
ดูคนนี้
เดี๋ยวเอียงเอียงขึ้นเงยขึ้น
ครับแฝดสยามนะครับนี่พี่น้องกันนะครับแฝดสยาม
เออแฝดสยาม
ตัดในครั้งเดียวเลยครับ
ทีเดียวสองหัวเลย
เอาคลิปนี้ไปดูกันหน่อยนะครับเดี๋ยวจะลงให้เลย
เข้าดูเลยครับเข้าดูเลย
เข้าดูเลยนะครับอาจารย์อ้อนกันนะ
ทรงนักเรียนมาตรฐานเงยหน้าขึ้นเดี๋ยว ดูตรงไหนไม่ดีแล้วตาออนจะดูให้เออ
จะดูอันไหนไม่ดี
ตรงนี้อีกนิดนึง
โอ้ตัดยาวด้วยเลยนะอาจารย์อ้อนสุดยอดมากเลย
ครับ ได้ยาวได้ครับไม่มีปัญหาครับเพราะว่าผมทรงนี้ผมอยากให้คนทำเร็วๆคล่องๆสบายและจะเก่งเลยครับ
เพราะว่า เพราะว่าบางที่อ่ะ
อ๋อ
ลูกค้าเยอะเหลือเกินเนาะ
ครับอ้าวตอนนี้
เดี๋ยวต่อไปงวดหน้าอาจารย์อ้อนจะเป็นสามเลย
เดี๋ยวมามีดโกนมีดโกนครับ
จะเป็นสามเลยเนาะ
นี่
แนะนำของดี
ของดีคือ
ของดี
หนึ่ง ใบมีดโกน Gillette London Bridge แบรนด์จากอเมริกากล่องสีส้มร้อยใบราคาร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบบาทหาซื้อได้ตามท้องตลาดร้านขายตัดผมอุปกรณ์ทุกชนิด
โทษโทษ และมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนะครับลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่าง
โฟมก็เช่นเดียวกัน มีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างครับ
สั่งซื้อได้เลยลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวดูวิธีการ
ครับ อาจารย์อ้อนจัดไป
ครับ นี่ครับกันทีเดียวสองหัวเลยครับ คือตามแนวตีนผมก็พอไม่ต้องเอาเหลี่ยมเอาโค้งอะไรนะครับ
กัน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  ผมบอกแล้วว่าเท้าผมเท้าผมอาจารย์อ้อนนี่ไม่สุภาพเลย
เออ เอา ขอโทษครับขอโทษ
ใช่ไหมครับ
ภาษาพี่ไม้ภาษาพี่ไม้
นักเรียนเท้ากับตีนอันไหนมันสุภาพกว่ากันถามจริง
เท้า
เท้ามันจะสุภาพกว่า
แต่ถ้าเท้าเธอก็แสดงว่า เท้าหัวไหล่ลุกขึ้น
ครับ
นี่เห็นไหมครับดูกันปุ๊บ
อืมการโกน
มาดูข้างหลังครับ
ของเด็กนักเรียนก็
ดูข้างหลังก็กันกันขนอ่อนธรรมดา
กันให้ขนอ่อนออกแค่นั้นเองนะครับผม
นี่เห็นไหมครับ
โอเคเลย
ส่วนไหนที่ไม่ดีเดี๋ยวผมจะเก็บซ้ำให้อีกทีหนึ่งครับเสร็จแล้วครับนี่ครับสรุปครับ
นี่ครับ อันนี้อาจารย์อ้อนก็โกน
มา กับโกนเรียบร้อยแล้วครับอ่า
เรียบร้อยแล้วนะครับกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ้าว
อาจารย์อ้อนมายืนหน่อยครับ
ครับขอยืนถ่ายรูปหน่อยนะครับ
อ่า ขอยืนถ่ายรูปหน่อยครับอ่ะอันนี้โชว์หน่อย
อ่าขอยืนถ่ายรูปหน่อยครับอ้าว
ด้านบนโอ้สุดยอดมากเลยครับอาจารย์อ้อนกันงาสุดยอดมากขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงาแล้วขอบคุณมากครับในแบบ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี